สองพันสิบ yg ได้เข้ามาออดิชั่นครั้งแรกในประเทศไทยโดยใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า yg Audition Thailand และลิซ่าคือคนแรกและคนเดียวจากเด็กฝึกที่ส่งใบสมัครเข้าร่วมกว่า สี่พัน คน ให้ได้รับเลือกจากหยางฮยอนซอกและทีมงานของบริษัท yg และหลังจากนั้นลิซ่าก็ได้บินจากไทยไปเป็นศิลปินฝึกหัดของ yg Entertainment ที่ประเทศเกาหลีใต้ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันสิบเอ็ด ซึ่งตอนนั้นเองลิซ่าเธออายุได้เพียง สิบสี่ ปีเท่านั้นและ สิบ ปีให้หลังลิซ่าก็กลายเป็นหนึ่งในดาวเด่นของวงการบันเทิงโลก ไม่ว่าจะด้วยสายแฟชั่นหรือโซเชียลอินฟลูเอนเซอร์ เธอก็สามารถยืนเด่นได้ด้วยตัวของเธอเอง บาร์บี้เดินได้ Queen of Sold Out ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย และลิซ่า Documentary episode นี้จะพาทุกคนทุกท่านนั้นย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มต้น ก่อนที่เธอนั้นจะดังและมีชื่อเสียงได้ขนาดนี้ ตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ลิซ่าอยู่ yg เธอได้ผ่านอะไรมาบ้าง เราเห็นอะไรบ้างในตัวเธอจากมุมมองของคนที่ติดตามเธอผ่าน ARAI Channel ครับ ใหม่ อาริสต้า คอลลาเจน เป็นมากกว่าคอลลาเจนด้วยนวัตกรรม SOD ซี ทรี ที่นอกจากจะช่วยเรื่องริ้วรอยแล้ว ยังช่วยแก้ปัญหาฝ้าและกระการันตีด้วยรางวัลงานวิจัยชนะเลิศในระดับสากล อาริสต้า คอลลาเจน ต้องลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง สนใจแอดไลน์มาที่ อาริสต้า Official ครับ หนึ่ง ลิซ่ากับความสำเร็จ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าตอนนี้ลิซ่านั้นคือไอดอลหญิงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในยุคนี้ เธอกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกได้อย่างรวดเร็ว นับตั้งแต่ที่เธอเดบิวต์วง blackpink ขึ้นมา เธอกลายเป็นคนที่มีคนติดตามใน อินสตาแกรม สูงที่สุดในบรรดานักร้องเคป๊อปทั้งหมดมากถึง ห้าสิบ ล้าน user ซึ่งมันทำให้เธอนั้นอยู่ในอันดับต้นๆในวงการอินฟลูเอนเซอร์ของเคป๊อปและของโลก นอกจากนั้นแล้วนะครับหลายชิ้นงานที่เธอได้รับเลือกไม่ว่าจะเป็น brand ambassador หรือ spokesperson แบรนด์ไม่ว่าจะเป็น Celine แบรนด์ luxury ระดับสูงของโลกที่ไม่เคยมี global brand ambassador มาก่อนในประวัติศาสตร์นับตั้งแต่ก่อตั้งแบรนด์ขึ้นมาและ Celine ที่นำทัพโดยเฮดิสลีมานี่เองครับที่เป็นคนจุดประกายให้แบรนด์ต่างๆนั้นหันมาสนใจในตัวลิซ่าให้มากขึ้นกว่าเดิมเพราะเขาคือคนที่คว้าตัวลิซ่ามาตั้งแต่ลิซ่านั้นยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักหรือแม้แต่ Bulgari แบรนด์เครื่องประดับทำมือชั้นสูงก็ไม่เคยใช้ไอดอลเป็น Global Brand Ambassador มาก่อนเท่านั้นยังไม่พอครับเครื่องสำอางระดับโลกอย่าง แมค Cosmetics ก็ได้เลือกลิซ่าซึ่งเป็นไอดอลเคป๊อปหญิงคนแรกให้ดำรงตำแหน่งเป็น แมค Global Brand Ambassador คนล่าสุดอีกด้วย และที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ตอกย้ำได้ว่าเธอนั้นดังจริง ความดังของเธอนั้นดังแบบคนทั่วไปนั้นรู้จัก และสามารถเจาะได้ทุกกลุ่มเป้าหมายของตลาดโลก นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมแบรนด์ต่างๆ ถึงลุมจีบเธอ คุณดิวเอลิออตซึ่งดำรงตำแหน่งเป็น Creative Director ของ แมค Cosmetics บอกว่าลิซ่าเป็นคนที่มีความมั่นใจและกล้าที่จะเสี่ยง เธอเป็นตัวแทนของความมั่นใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนในการแสดงความเป็นตัวเองออกมา หรือแม้แต่บูการีเองก็บอกเหตุผลที่เลือกลิซ่ามาว่าลิซ่าสามารถดึงดูดความสนใจจากผู้คนได้ดี และนั่นคือสิ่งที่แบรนด์พยายามนำเสนอในตลาด ซึ่งเครื่องประดับในคอลเลกชันของบูการีเองก็เหมาะสมกับลิซ่าด้วยเช่นกัน และนอกจากนี้แล้วนะครับคำว่า Queen of Sold Out ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย เธอสามารถขายเสื้อสลีนตัวละ หกแสนห้าหมื่น และสามารถขายสร้อยคอราคาเส้นละ สี่ ล้านกว่าบาทได้หมดเกลี้ยงเพียงพริบตาทั้งนี้ก็ต้องขอบคุณการสนับสนุนลิซ่าอย่างไร้ขีดจำกัดจากหยางฮยอนซอก ซี อี โอ ของบริษัท yg Entertainment เขาคือคนที่มองลิซ่าขาดมากในด้านความสามารถและสามารถไปต่อได้ เขาเป็นคนที่ให้ลิซ่านั้นเข้ามา run ในวงการโฆษณาได้ตั้งแต่ยังไม่เดบิวต์ด้วยการเอาแบรนด์ของ yg เป็นเดิมพันที่ถึงแม้ว่าช่วงนั้นเองคนเกาหลียังไม่ได้เปิดรับคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากนักก็ตาม และประธานหยางนี่แหละครับที่ต่อสัญญาระหว่างมูนช็อตและลิซ่าปีแล้วปีเล่าเพื่อให้เธอนั้นมีงานต่อไปเรื่อยๆ และหลังจากนั้นมาลิซ่าก็ประสบความสำเร็จทั้งในด้านชื่อเสียงและเงินทองเรื่อยมา ส่วนตัวผมเองก็ไม่รู้ว่าความสำเร็จนี้มันจะคงเดินหน้าต่อไปสูงขึ้นหรือเท่าเดิมอย่างไร แต่ผมเชื่ออย่างสนิทใจว่าไม่ว่าลิซ่าจะขีดเขียนเส้นชีวิตของเธออย่างไร แฟนคลับของเธอก็จะยังคงเคารพการตัดสินใจพร้อมกับมอบความรักให้เธอตลอดไป สอง ยิ่งแอนตี้ยิ่งดัง ดาราหรือไอดอลหลายๆคนอาจจะโดนแอนตี้เกลียดจนถึงขั้นปล่อยข่าวทางลบ แล้วทำให้ไอดอลหรือดาราเหล่านั้นถูกมองในเชิงลบตามข่าวนั้นๆไป แต่ทว่าใช้ไม่ได้กับลิซ่าครับ ลิซ่าเป็นไอดอลคนหนึ่งที่คุณเกลียดลิซ่าได้ แต่คุณจะไม่มีวันทำให้ลิซ่านั้นตกต่ำได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการเหยียดเชื้อชาติ เรื่องการเมือง หรือแม้แต่บูลลี่เธอ คุณก็จะไม่สามารถสร้างทัศนคติทางลบให้กับผู้หญิงคนนี้ได้เลย ตลอดระยะเวลาที่เดบิวต์มาลิซ่าต้องเจอศึกหนักจากแอนตี้ ขอบอกตรงๆว่าแอนตี้ในเกาหลีนั้นโหดร้ายและรุนแรงกว่าที่เราคิดมาก หากพวกเขาไม่ชอบใครเขาก็จะฝังใจและก็ทำ fake news ขึ้นมา นี่ยังไม่รวมถึงการแสดงความคิดเห็นตามแซะตามว่าตามโพสต์ต่างๆอีกมากมาย และหลายๆเหตุการณ์ที่ลิซ่าต้องเจอไม่ว่าจะต่อหน้าหรือว่าในโซเชียลก็ล้วนแล้วแต่สร้างความขุ่นมัวให้จิตใจของเธอได้ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะล่ารายชื่อถอดถอนเธอออกจากวงแบล็กพิงค์ด่าว่าเธอซึ่งซึ่งหน้า หรือแม้แต่อย่างในเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่โด่งดังไปทั่วโลกอย่างเรื่องเหยียดเชื้อชาติเมื่อตอนต้นปี สองพันสิบเก้า ใจความทั้งหมดนี้ก็คล้ายๆกันนั่นก็คือเธอมาที่เกาหลีเพื่อหาเงิน เธอไม่สมควรที่จะแม้จะจะอยู่ในเกาหลีด้วยซ้ำไปกลับบ้านของเธอไปซะที่เกาหลีไม่มีใครต้อนรับเธอ หน้าตาของเธอนั้นก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ก่อนเดบิวต์สีผิวของเธอก็เช่นกัน ซึ่งเรื่องนี้นะครับบอกตรงๆว่าสร้างความไม่พอใจให้กับทุกคนที่พบเห็น และมันกลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลก เพราะว่ามันคือการแสดงความคิดเห็นที่เหยียดที่รุนแรงเกินกว่าที่ควรจะเป็น ดารานักร้องรวมไปถึงคนต่างๆ ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นและปกป้องเธออย่างมากมาย และสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ก็ทำให้เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้น และเรื่องต่อมาที่ดังข้ามทวีปอีกเช่นกัน นั่นก็คือเรื่องของเลียงเซินเมื่อปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด นี่เองลิซ่าได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในเหล่าสื่อด้านการเต้นของรายการ ยู วี ยู Season สาม คือซีซั่นที่สองของการรับหน้าที่ของเหล่าสื่อด้านการเต้นแต่ทว่า episode ที่เก้าลิซ่านั้นได้แซวเหลียงเซินว่าเหมือน อี คิว สั่งเต้นเพราะเหลียงเซินนั้นเขาตัด skinhead เหมือน อี คิว สั่งบวกกับท่าเต้นของเขาในคลาสเต้นจึงทำให้ลิซ่าเปรียบเขาเหมือน อี คิว สั่งแต่การพูดของลิซ่านั้นเป็นการพูดแบบเอ็นดูและต่อมาเหลียงเซินก็มาเฉลยทีหลังว่าทำไมเขาถึงตัด skinhead เขาบอกว่ามันเป็นปมของเขาเมื่อช่วงตอนที่เขานั้นไปแข่งรายการ Crossover Ice King ซึ่งเป็นเรียลิตี้ประเภทสเก็ตน้ำแข็งความโหดของรายการนี้ก็คือจะมีการฝึกโหดอยู่สามเดือนแบ่งเป็นหกวันซ้อมหนึ่งวันแข่งต่อหนึ่ง mission นั่นจึงทำให้เหลียงเซินและผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆล้มบ่อยมากเพราะว่าผู้ร่วมแข่งขันนั้นไม่มีพื้นฐานที่ดีพอในการเล่นสเก็ตน้ำแข็งนั่นเองแต่ด้วยความมุ่งมั่นของเขาก็ทำให้เขานั้นไม่สนใจสิ่งอื่นใดการซ้อมของเขาล้มบ่อยมากล้มแล้วล้มอีกจนสุดท้ายผมของเขานั้นก็เริ่มร่วงและมันก็ถูกงอกใหม่แทนที่ด้วยผมขาวแทนแล้วเขาก็โกนผมขาวของเขานั้นทิ้งไปเพราะว่าเขารับไม่ได้ที่จะเห็นมันบนหัวของเขานั่นเองดราม่าเรื่องนี้ครับเป็นรายการที่จีนแต่ว่าดราม่าที่ไทยเพราะว่าเป็นการจับพลัดจับผลูทำให้เกิดประเด็นขึ้นมาคนที่ไม่เคยดูรายการก็เข้าใจว่าลิซ่านั้นกำลัง body shaming ถึงร่างกายของคนอื่นอย่างสนุกสนานแต่พอทุกคนเห็นรายการแล้วก็กลายเป็นว่ากระแสนี้เกิดจากปรสิตจำพวกหนึ่งที่อยู่ใต้แกนโลกนั่นเองดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าแอนตี้กับลิซ่าเป็นของคู่กันส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณพวกเขาเหล่านั้นที่สร้างกระแสทางลบให้ลิซ่าแต่เพิ่มกระแสและพลังทางบวกให้กับเธอตามมาทีหลังแต่อีกส่วนหนึ่งก็เห็นใจลิซ่าที่ถูกลากไปด่าลากไปแซะอยู่ล่ำไป สาม ลิซ่าและความรู้สึก ลิซ่าเป็นไอดอลที่มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนไอดอลคนอื่นๆแต่สิ่งที่ดูเหมือนจะต่างออกไปนั่นก็คือลิซ่าเธอจะคิดถึงคนอื่นก่อนเสมอฉันไม่เป็นไรฉันทนได้ฉันผ่านมันไปได้ลิซ่าเป็นไอดอลที่สามารถเก็บงำความรู้สึกที่อยู่ลึกๆภายในจิตใจของเธอได้เป็นอย่างดีหลายเรื่องราวที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาสิบปีเราแทบจะไม่เคยได้ยินคำพูดที่แสดงถึงความรู้สึกเบื่อหน่ายหรือเจ็บปวดออกมาตรงๆในช่วงเวลาที่เธอเป็นอยู่ในช่วงนั้นๆแต่ทว่าเราจะได้ยินเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นจากเพื่อนร่วมวงหรือไม่ก็จะได้ยินจากปากของตัวเองเมื่อเวลานั้นผ่านไปเนิ่นนานสิ่งหนึ่งที่ผมจำใส่สมองทั้งสองซีกได้นั่นก็คืออาการบาดเจ็บของเธอบริเวณที่หัวไหล่เนื่องจากการฝึกซ้อมมาอย่างหนักและยาวนานและหนักหน่วงโดยเรื่องนี้เราได้ยินจากปากของเจนนี่เองเมื่อครั้งตอนที่ live premiere comeback How You Like That เจนนี่บอกว่าเจนนี่รู้ว่าลิซ่าเจ็บไหล่อยู่และเจนนี่ก็รู้ดีว่ามันรู้สึกอย่างไรตอนที่เจนนี่เห็นลิซ่าเธอรู้สึกเศร้าที่ลิซ่านั้นต้องทนฝืนเจ็บและบางทีเจนนี่ก็แอบเห็นลิซ่าแอบไปกินยาแก้ปวดเพื่อบรรเทาอาการหรือแม้แต่เรื่องล่าสุดที่ลิซ่าเพิ่งพูดไปในช่วงหนึ่งของรายการ ยู วี ยู Season สาม ในขณะที่ลิซ่าสอนเด็กฝึกแล้วเห็นเด็กฝึกคนหนึ่งเจ็บจนไม่สามารถซ้อมเต้นได้ลิซ่าเลยแชร์ประสบการณ์ตรงว่าเธอนั้นก็เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเช่นกันลิซ่าบอกว่าเธอมีอาการเจ็บเข่าซึ่งมันเจ็บ มาก โดยอาการนี้มันทำให้ลิซ่านั้นรู้สึกเจ็บจนไม่สามารถงอเข่าได้ เพียงแค่เกร็งที่ขาเธอก็รู้สึกเจ็บและก็ปวดที่เข่าทันที และตอนที่ลิซ่าถ่ายทำ เอ็ม วี ลิซ่าเจ็บจนต้องคอยเรียกเทรนเนอร์มาคอยนวดให้ เพื่อให้กล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นตรงบริเวณเข่าใช้งานได้ปกติโดยทั้งสองเหตุการณ์นี้นะครับที่กล่าวมานี้ล้วนแล้วแต่ผ่านมาแล้วทั้งสิ้น ซึ่งบางเหตุการณ์นั้นก็นานมากๆเลยทีเดียว เหตุผลหนึ่งที่ฟังแล้วรู้สึกจุกที่อกก็คือ เธอคิดถึงแฟนคลับและคอยคิดถึงคนอื่นอยู่เสมอ โดยอาการบาดเจ็บของลิซ่าหลายต่อหลายครั้งนั้นแฟนคลับ หรือว่าเราเราเองก็ไม่ทราบเลยว่าเคยเกิดขึ้นมาก่อน เพราะว่ามันถูกปิดด้วยรอยยิ้มและยาพาราเอาไว้นั่นเอง สี่ ลิซ่ามีความจำและความสามารถในด้านการเต้นที่ดีมากๆ ลิซ่าเป็นคนที่หัวไวมาก เพื่อนๆของเธอนั้นชมเธอแทบทุกรายการที่ได้ไปออก เธอจำได้แม้กระทั่งการสัมภาษณ์กับนิตยสารอลัวปี สองพันสิบแปด โดยบก.นิตยสารแกล้งถามว่าเราเคยเจอกันเมื่อตอนซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด และหน้าหนาวปี สองพันสิบเก้า และก็กลับมาเจอกันอีกครั้งตอนกำลังจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ ลิซ่าบอกว่าจำได้ดี ตอนนั้นลิซ่ามากับโรเซ่เจอกันที่ชั้นสองของอาคาร ซึ่งห้องนั้นแอร์เสียแล้วก็ร้อนมากๆ แต่มันเป็นความทรงจำที่มีความสุขและก็สนุกไปพร้อมๆกัน และนอกจากที่จะจำเรื่องราวทั่วไปได้ดีแล้วนะครับ เธอสามารถจำท่าเต้นได้เพียงครั้งเดียวนั่นจะเป็นที่มาของคำว่า Lisa Queen of Dance นั่นเอง ส่วนหลายๆคนบอกว่าเธอต้องจำได้อยู่แล้วเพราะว่าเธอนั้นเป็น main dancer ที่ฝึกหนักมาก่อนเดบิวต์ ตรงนี้ผมขอแย้งเลยครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นอย่างนี้อยู่ บางสิ่งบางอย่างถ้าคุณไม่ได้สนใจและหมกมุ่นมันด้วยความรัก อยู่กับมันจนทำให้เป็นนิสัยจนติดตัวจนเคยชินมาก่อน มันก็ใช่ว่าจะจำและก็จะทำกันง่ายๆ อดีต Creative Director ของ yg เคยพูดเอาไว้ใน Instagram ส่วนตัวว่าใน yg นั้นมีระบบประเมินเด็กฝึกที่โหดมากและประเมินทุกเดือน เด็กฝึกที่เก่งอยู่แล้วทุกรอบการประเมินจะต้องมีการพัฒนาให้เห็น และลิซ่าก็เป็นเด็กฝึกที่ไม่เคยถูกตำหนิเลยแม้สักครั้งเดียวในทุกรอบการประเมิน มันยากมากที่เด็กฝึกจะมีความสามารถขนาดนั้น แถมลิซ่าเองก็เป็นเพียงหนึ่งในไม่กี่คนที่อย่างฮยอนซอกเอ่ยปากชมว่าทำได้ดี และที่สำคัญที่สุดเธอได้ A ซึ่ง A นั้นเป็นเกรดที่ดีที่สุดในทุกรอบการประเมินของ yg ด้วยความสามารถทั้งหมดทั้งมวลของเธอนั้นมันจึงทำให้เธอนั้นเป็นตัวเต็งของทีมเด็กฝึกที่จะถูกวางตัวเพื่อเตรียมเดบิวต์ตอนที่เจนนี่เจอลิซ่าเขาบอกว่าความสามารถของลิซ่านั้นเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ และเธอก็พูดเอาไว้ในรายการหนึ่งว่าลิซ่านั้นคือนักเต้นมหัศจรรย์ที่มาจากประเทศไทย และนอกจากนี้แล้วนะครับแดนเซอร์มืออาชีพของ yg อย่างคุณไฮเยจินก็ยังเอ่ยปากพูดเลยว่าลิซ่านั้นเป็นไอดอลที่เต้นเก่งที่สุดใน yg การเต้นของลิซ่านั้นทำให้รู้สึกแตกต่างออกไป และเธอเต้นเก่งกว่าแดนเซอร์เสียด้วยซ้ำไป
언니 그럼 와이지에서 여자 아이돌 중에서는 누가 제일 춤 잘 춰?
와이지? 리사죠, 리사.
아.
리사. 딱 느낌이 달라?
네. 전 댄 서보다 더 잘하는 것 같 아요.
음. 아, 진짜 그 정도야? 헉, 대박이다.
Was be, I remember she was just, you know, doing her thing on stage, and I thought, yo, you know, she moves pretty good. She had this quality, you know, she was very confident too. I remember she jumped off of the stage and like came right in my face, and I was like, yo, has the courage to do that. I'm like, totally different person off stage, you know what I mean?
Right.
Well, Lisa came in first. Amazing dancer that just came right over from Thailand.
Mm.
And back then she had really short hair and she had black hair.
Mm.
She was really skinny.
Mm.
ห้า ความอดทนและมองโลกในแง่ดี ลิซ่าเป็นผู้หญิงที่มองข้ามปัญหาและมองโลกในแง่บวกอยู่เสมอ เธอมองโลกในแง่ความเป็นจริงได้ดี และอยู่กับมันได้อย่างสวยงามแน่นอนครับว่าสิ่งแรกที่ลิซ่านั้นได้หลังจากที่ต้องอยู่เกาหลีเพื่อเป็นเด็กฝึกนั่นก็คือความอดทน ลิซ่าเป็นเด็กฝึกจากไทยเพียงคนเดียวในค่าย yg Entertainment ปัญหาแรกที่จะต้องเจอเมื่อเธอนั้นเดินทางไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนก็คือภาษารองลงมาก็คือความคิดถึง และสุดท้ายก็คือความอดทน การเดินทางไปเป็นเด็กฝึกของลิซ่าในเกาหลีใต้ลิซ่าได้นำตุ๊กตาที่แม่ของเธอซื้อให้นำมาเกาหลีเพื่อให้รู้สึกอุ่นใจ และตลอดระยะเวลาที่เธอนั้นเป็นเด็กฝึก เธอโทรกลับหาแม่อยู่ตลอด แต่ถึงอย่างนั้นความคิดถึงก็เปลี่ยนเป็นคราบน้ำตาอย่างเลี่ยงไม่ได้เธอร้องไห้ทุกวันนานกว่า สาม เดือนเพราะความคิดถึงและลำบากในการใช้ชีวิต ทั้งนี้รวมไปถึงผู้คนที่เธอนั้นต้องพบเจอในที่ที่เดียวกันต่างพ่อต่างแม่ แถมในช่วงที่เป็นเด็กฝึกนั้น เธอและเพื่อนๆต้องฝึกกันอย่างหนักมากถึง สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน และฝึก สิบสาม วันต่อเนื่อง และมีวันหยุดทุก สอง สัปดาห์ และด้วยความที่ทุกอย่างนั้นมันเครียดไปหมด ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมที่หนักหน่วง และการประเมินที่โหดมาก ขนาดเท็ดดี้โอป้าซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ของ yg ยังยอมรับเลยว่ามันยากมากในการฝึกซ้ำไปซ้ำมา แถมลิซ่าต้องเรียนเพิ่มอีกในคลาสเต้น สามถึงสี่ คลาสพร้อมกับเรียนร้องเพลงกับครูอีก สองสาม คน มันจึงเป็นสิ่งที่หนักมากสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่ง ช่วงหนึ่งของรายการ Youth With You Season สาม ลิซ่าเคยพูดเอาไว้ว่าลิซ่าเป็นเด็กฝึกมา ห้า ปี ตอน train ปี หนึ่ง ปี สอง ทางค่ายก็บอกว่าจะได้เดบิวต์แล้ว แต่สุดท้ายก็เลื่อนมาตลอด ห้า ปี จนลิซ่ามีความรู้สึกว่าทำไมมันยังไม่ถึงเวลาของเราสักที ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาลิซ่ามีความรู้สึกว่าต้องทำอะไรเดิมๆซ้ำๆซักๆแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็สู้และอดทนให้กำลังใจตัวเอง บอกตัวเองว่าทำอย่างไรก็ได้ ว่าสิ่งที่ทำอยู่นี้เราจะไม่เสียใจในภายหลัง ถึงแม้ว่าในช่วงหนึ่งจะมีความคิดยอมแพ้และอยากจะกลับไทยก็ตาม ความคิดถึงครอบครัวและอาหารไทยทำให้ลิซ่านั้นหัดทำอาหารไทยตอนไปอยู่เกาหลี เจนนี่เคยบอกเอาไว้ในรายการ เอส บี เอส Power เอฟ เอ็ม ชอยฮวาจุน Power Time Radio ที่ blackpink ไปออกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ว่า ตอนที่เข้ามาเป็นเด็กฝึกช่วงแรกๆลิซ่าคิดถึงข้าวสวยที่ไทยเป็นอย่างมาก เธอทำอาหารไทย สี่ ครั้งใน หก เดือน เพื่อนๆในวงก็ได้ทานด้วย และทุกคนก็ชอบอาหารที่ลิซ่าทำมากๆ จีซูถึงขั้นบอกว่าอาหารที่ลิซ่าทำเหมือนเปิดโลกใบใหม่ให้กับเธอเลย มันอร่อยม มากๆ และอีกครั้งในรายการ Real Men สามร้อย ที่ลิซ่าไปออกเป็นรายการเดี่ยวครั้งแรกในเกาหลีของเธอตอนที่เธอเข้าไปฝึกพร้อมกับดาราคนอื่นๆต้องบอกว่ามันเป็นช่วงหน้าร้อนและร้อนมากบวกกับการฝึกที่ถือว่าโหดมากสำหรับไอดอลและคนทั่วไปจนแฟนๆคิดว่า yg คิดดีแล้วเหรอที่ส่งลิซ่าไปอย่างนั้นข้างนอกเธออาจจะเห็นว่าเธอแข็งแรงแต่จริงๆเธอก็คือผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งและในตอน on air รายการนี้เองครับลิซ่าได้รับเสียงชื่นชมมากมายเธอเป็นวิตามินที่สร้างความสุขให้กับคนอื่นได้อย่างดีถึงแม้ว่าเธอจะป่วยในระหว่างที่ฝึกก็ตามแต่เธอก็ไม่เคยแม้แต่จะบ่นว่าอยากจะกลับบ้านหรือว่าโทษใครเลยช่วงหนึ่งของรายการฝึกลิซ่ามีการปวดท้องเพราะอาหารไม่ย่อยบวกกับอากาศที่ร้อนมากมันเลยทำให้ลิซ่านั้นมีอาการแย่ลงอย่างรวดเร็วแต่ถึงกระนั้นเธอก็พยายามยืนเข้าแถวจนแพทย์สนามต้องเข้ามาดูอาการและพาเธอออกไปพักลิซ่าเธอบอกว่าจิตใจของเธอนั้นอยากจะฝึกต่อแต่ร่างกายของเธอนั้นมันไม่ยอมทำตามเธอหงุดหงิดและอายตัวเองมากๆก็เรียกว่าเธอนั้นใจสู้จริงๆแต่ถึงกระนั้นทุกสิ่งอย่างก็มาเฉลยในตอนที่จีซูนั้นส่งจดหมายเข้าไปมันเฉลยทุกสิ่งอย่างออกมาว่าแท้ที่จริงแล้วลิซ่าเธอก็มีความรู้สึกและความนึกคิดและก็ความเหนื่อยออกมาลิซ่าได้รับจดหมายจากจีซูแค่เพียงเธอเปิดจดหมายออกมาเห็นรูปจีซูกับเธอไปเที่ยวด้วยกันที่เกาะเซจูเธอก็ร้องไห้ทันทีมันเป็นการร้องไห้เพราะความคิดถึงผสมกับความลำบากและเหนื่อยที่ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะไม่พูดสิ่งใดออกมาในระหว่างถ่ายทำแต่แววตาและเสียงสะอื้นแต่ก็พอจะให้คิดได้ว่าณช่วงเวลานั้นเธอลำบากมากจริงๆโดยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเธอได้พูดเอาไว้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดลิซ่าบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือค้นหาสิ่งที่ใช่และจงเชื่อมั่นในตัวเองดูแลตัวเองแล้วก็รักตัวเอง หก เพื่อนที่แสนดีลิซ่าเข้ามาสู่วง blackpink คนที่สองต่อจากเจนนี่และต่อจากนั้นก็จีซูและโรเซ่ก็ตามเข้ามาในช่วงก่อนและก็หลังเดบิวต์สิ่งหนึ่งที่อยู่กับลิซ่าตลอดเวลาแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นก็คือเพื่อนๆในวงอย่างเจนนี่จีซูโรเซ่พวกเขาเป็นทั้งเพื่อนพี่น้องบางครั้งก็มีทะเลาะกันบ้างแต่ก็คอยเป็นห่วงดูแลกันเปรียบเสมือนครอบครัวในเวลาเดียวกันมีเรื่องเล่าจากเพื่อนๆในวง blackpink เกี่ยวกับลิซ่ามากมายหลายเรื่องที่ค่อยๆเผยออกมาตามเวลาที่สมควรและนี่คือส่วนหนึ่งของโมเมนต์ความรักและความห่วงใยที่เพื่อนๆในวงนั้นมอบให้ลิซ่าตลอดมาครับในจดหมายที่จีซูส่งไปให้ลิซ่าในรายการ Real Men สามร้อยจีซูจ่าหน้าซองถึงลิซ่าว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงเล็กน้อยก็หวังว่านี่จะเป็นกำลังใจให้เธอได้ในยามที่เหนื่อยเนื้อหาในจดหมายเขียนด้วยลายมือของจีซูเองบอกว่าถึงแม้อากาศมันจะร้อนจะเหนื่อยจะล้าขนาดไหน พี่จีซูหวังว่าตอนที่ไปอยู่ที่นั่นแล้วลิซ่าจะทำตัวเหมือนตอนที่อยู่กับพวกเราที่นี่เป็นเด็กที่คนรอบข้างต่างเอ็นดูเป็นพลังบวกให้กับทุกคนเหมือนวิตามินไม่ว่าจะเมื่อไหร่จงสดใสและเข้มแข็งเข้าไว้และจีซูเล่าว่าในปีใหม่หรือว่าเทศกาลสำคัญสำคัญของเกาหลีจะเป็นวันหยุดยาวเด็กฝึกนั้นจะกลับบ้านกันหมดเพราะพวกเขาส่วนมากนั้นเป็นคนเกาหลีการเดินทางจึงไม่ไกลนักจะเหลือก็แต่ลิซ่าเพียงคนเดียวที่ยังคงอยู่หอเพียงลำพังจีซูเคยพูดเอาไว้ในไลฟ์หนึ่งว่าในช่วงวันหยุดยาวที่ลิซ่าต้องอยู่เพียงลำพังประธานหยางเคยให้เงินลิซ่าเอาไว้ใช้ส่วนตัวและลิซ่าเลือกที่จะใช้เงินของประธานหยางซื้อความทรงจำนั่นก็คืออาคูเลเล่อันนี้นั่นเองและเมื่อจีซูทราบว่าลิซ่าเอาเงินนั้นไปซื้ออาคูเลเล่เธอรู้ทันทีว่าลิซ่าเหงาแน่นอนจากวันหยุดที่เธอนั้นสามารถอยู่ต่อที่บ้านได้กับครอบครัวอีกหนึ่งวันเธอเลือกที่จะกลับมาอยู่หอกับลิซ่าเพราะกลัวว่าลิซ่านั้นจะเหงานั่นเองและหลายๆรูปที่จีซูเธออัพลงในอินสตาแกรมก็มักจะเป็นฝีมือถ่ายจากลิซ่าเพราะว่าเธอทั้งสองคนไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอและหลายต่อหลายครั้งในช่วงวันหยุดยาวอย่างตรุษจีนหรือปีใหม่จีซูก็จะพาลิซ่ากลับไปบ้านของจีซูด้วยเพราะว่าเธอนั้นก็รักของเธอจีซูพาลิซ่ากลับบ้านบ่อยมากจนหลานของจีซูติดลิซ่าเข้าอย่างจังหลังๆมาเวลาที่สาวๆจะกลับหอหลานจีซูก็ร้องงอแงไม่ยอมให้ลิซ่านั้นกลับไปจากเรื่องราวของจีซูแล้วก็มีเจนนี่และโรเซ่ที่คอยห่วงใยลิซ่าอยู่เสมอมาเจนนี่เป็นคนหนึ่งที่คอยชมลิซ่าออกสื่อบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเต้นหรือการใช้ชีวิตรวมไปถึงเป็นวิตามินให้กับวงและคนอื่นๆได้อย่างดีเยี่ยมหลายๆเหตุการณ์ที่คนอื่นไม่รู้แต่เธอรู้เธอก็จะใช้วิธีเงียบและใช้วิธีดูแลแบบไม่ห่างและช่วยเหลือลิซ่าอยู่เสมออย่างตอนที่ลิซ่าเจ็บเข่าแบบเจ็บมากซึ่งช่วงนั้นเองเป็นงานปลายปีอย่างงานเมลอน สองพันสิบแปด ลิซ่ามีอาการบาดเจ็บที่ชัดเจนมากก็ได้เจนนี่นี่แหละครับคอยประคองพาขึ้นลงเวทีคอยถามคอยพูดคุยรวมไปถึงคอยดูแลอยู่ข้างๆ ส่วนโรเซ่กับลิซ่าสองคนนี้สนิทกันโรเซ่บอกว่าพวกเธอทั้งสองคนนั้นเป็นกระจกสะท้อนของกันและกันบางครั้งทั้งสองคนก็อาจจะทะเลาะกันบ้างแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็คือกระจกสะท้อนซึ่งกันและกันที่ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็จะรู้และเห็นตัวเองผ่านกันและกันอยู่เสมอ
사장님이 리사가 외국에서 왔으니까 그 명절이나 이럴 때 혼자 숙소에 있게 된 거예요. 한번 사장님이 리사한테 용돈을 주신 거예요. 이제 막 마셔 먹고 막 사고 이렇게 좀 잘 지내라. 이거 사왔어요, 저가. 그 명절 동안 이걸 샀다니까요, 숙소에서. 그래서 제가 하루 빨리 왔어요. 리사 혼자 있으니까.
제가 그걸 너무 잘 알거든요. 그래서 그거를 아. 잘 견뎌주고 있는. 아까 약을 몰래 먹는 걸 봐- 이렇게 너 약 먹었.
We couldn't
Uh,
anybody else.
We were very grateful for
I wouldn't say if I wasn't at your
Hometown when everybody was here to let everybody know, me, it's okay. Like, we'll take care of Lisa. But wherever you go, don't worry.